ตอนนี้ที่อยู่ผมอยู่ที่รักนาอยุธยาเนาะ ก็เรามาดูบรรยากาศแล้วก็ดูสิ่งของที่เขาขายว่ามีอะไรบ้างแล้วกัน นี่บรรยากาศนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วนิดนึงจะได้ไม่ต้องเห็นหน้าคนนะ ก็ยังเขียวๆก็ยังดูโอเคนะฮะ สำหรับใครชอบถ่ายรูปเนาะเขาก็จะมีสร้างใหม่หลายอันอยู่นะฮะ น้ำเปล่า 10 บาท สลัดรวม 50 สลัดทูน่า 7 มีแซนด์วิชฟอนเค้ก 55 แบบช็อกโกแลต แบบมะพร้าว น้ำเปล่าวิตามินนะสตรอเบอรี่โซดา อเมริกาโน่ น้ำผึ้งมะนาว อันนี้ยาวๆไปอ่านกันเลยครับปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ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 ที่ระลึกนะ ชุบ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  ก็มีมุมนี้ปั๊บ นี่ครับติ่มซำนะปั๊บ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  อันนี้หมูเต๊ะแป๊บแป๊บเป็นปลานะเค็มแก่เดี๋ยวชุดลูกชิ้นเดี่ยวน้ำตกนะครับ50 บาท ขนมเกี๊ยว35 3ห่อ100อันนี้35 3ห่อ100ก็มีไอติมด้วยเนาะปุ๊บปุ๊บปุ๊บเร็วหน่อยจะหมดเวลา